ยินดีต้อนรับสู่ AutoXperience จุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดสำหรับข้อมูลเชิงลึกด้านยานยนต์ ที่ซึ่งเรานำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่ ไอคอนระดับตำนานและนวัตกรรมล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับตำนานที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมพลังและจุดประสงค์ที่ชัดเจน นี่คือ Ford F100 4x4 ปี 2025 รถกระบะสุดแกร่งในสีดำที่ดุดัน โดดเด่นทั้งรูปลักษณ์และสมรรถนะ ซึ่งผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว Ford F100 4x4 ปี 2025 ไม่ใช่แค่การรื้อฟื้นชื่อรุ่นในตำนาน แต่มันคือนิยามใหม่ของรถกระบะยุคใหม่ ภายนอกสีดำดูลุ่มลึกและทรงพลัง เน้นเส้นสายที่เฉียบคมและรูปร่างที่แข็งแกร่ง นักออกแบบของ Ford ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ F100 รุ่นดั้งเดิมไว้ได้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นรูปทรงเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์ หรือกระจังหน้าสไตล์เรโทรที่ได้รับการอัปเกรดด้วยไฟเลดและดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้น ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจสำคัญของรถคันนี้ เครื่องยนต์ EcoBoost V6 ขนาด 3.5 ลิตรให้พละกำลังถึง 400 แรงม้า และแรงบิด 500 ปอนด์ฟุตส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ให้อัตราเร่งราบรื่นในทุกสภาพถนน ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและทางวิบาก สมรรถนะไม่ได้มีแค่เรื่องของพลัง ระบบกันสะเทือนแบบปรับได้และช่วงล่างที่ออกแบบสำหรับการลุยโดยเฉพาะ ให้ทั้งความสบายและความแข็งแกร่งในการใช้งานจริง ความสามารถในการลากจูงมากกว่า 12,000 ปอนด์และการบรรทุกได้เกิน 2,000 ปอนด์ทำให้ F100 เป็นรถที่เหมาะทั้งสำหรับการพักผ่อนและใช้งานจริงจัง ภายในห้องโดยสารของ F100 ปี 2025 เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีทันสมัย วัสดุคุณภาพสูงเช่นอลูมิเนียมขัดมันพลาสติกสัมผัสนุ่มและหนังแท้ตกแต่งในจุดต่างๆที่นั่งออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดี เหมาะทั้งการเดินทางไกลและขับขี่ในเมือง หน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วพร้อมระบบซิงค์รุ่นล่าสุดเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมระบบนำทางและการตั้งค่ารถแบบครบครัน หน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลอย่างชัดเจนและปรับแต่งได้ ด้านระบบความปลอดภัย Ford F100 มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบครบถ้วน เช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดบอด ระบบช่วยให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยถอยจูงพ่วง Pro Trailer Backup Assist ช่วยให้การขับลากพ่วงเป็นเรื่องง่ายขึ้น โครงสร้างตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง พร้อมถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งและระบบป้องกันการชนขั้นสูง ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือเส้นทางห่างไกล F100 ก็พร้อมดูแลคุณอย่างมั่นใจ Ford F100 4x4 ปี 2025 สีดำคือการผสานประวัติศาสตร์ของรถกระบะอเมริกันกับนวัตกรรมยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันเหมาะสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญทั้งพลังงานดีไซน์ และความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี ขอบคุณที่รับชม AutoXperience ช่องของเราที่นำเสนอทุกแง่มุมของโลกยานยนต์อย่างครบถ้วน หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหารถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นจากเราทุกสัปดาห์